คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Winner Bet 888 พิเศษมา งบ 13K ไม้แรก 3,000 ลุย คลิปนี้ขอ5คูณ10อย่างเดียวนะ เพราะว่าคลิปที่มันผ่านมาเคยลองทุกแบบแล้ว มาดูกันว่าจะรอดไม่รอดวันนี้พี่เสกจะ ตั้งใจทำมาหากินหรือเปล่า จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม เปิดแรกมาก่อนว่าวไปครับ เรียบร้อย เป็น10 J แน่นๆ A3 รออะไรอ่ะ อะไรของมึงวะพี่เสก ฮะ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างคนละเสกนะอันนี้มันเสกโลโซเนี่ย แต่น่าจะขาดทุนเปล่าวะรอบสุดท้าย เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา6คูณ10จัดไปวัยรุ่น วัยรุ่นสายปั่น ไปละ2ครับผม ไม่มีกรอบเงินเลยแถวข้างหน้าเนี่ย J2 อะไรวะ ไหลๆหน่อยก็ได้มั้ง โบ๊ะ ว่าวหมดเลยเกลี้ยง ในมือถือมันขยับได้นะอันนี้ขยับได้ไหมขยับได้อยู่นี่หว่า ไป ขยับเอาเลิกเอาชัยเฮ้ยอย่างเจ๋งอะ เอาบังกู เอาไม่ออกด้วยทีนี้ ไป เอาแล้วเอามันออกข้างบนหัวออกไงวะ เอไม่ลงอ่ะดูไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ออกไงวะ ถ้าดอกนี้ได้ต่อนะมึงรู้เรื่องเลยนะ4ตัวเนี่ย ไม่ขยับเขยื้อนต่อเลย <laughs> แม่งก็เลยบังเลยทีเนี้ย เอา แล้วก็ว่าวรัวๆอ๋อกดอีกทีนึงก็หายไอ้บ้าเอ้ย ไม่โง่อย่างงี้วะ ขึ้นไปหน่อยแล้วกันครับ เสียดายดอก กรอบเงินเมื่อกี้ 3-4 ตัวนั้นมากเลยนะ ไป ดีๆดีๆพี่เสก จะหมดแล้วเนี่ย10 10 10เฮ้ย K2 รู้เรื่องนะ ไม่ลง13ตะขอ2เจริญ Q ไม่มีครับ โดนต่อเนื่อง ไม้สุดท้ายแล้วหมดแล้ว สาธุ999 99 99 999 9ไป K2 J1 แต่ขอ1ขอละ เป็น K เถอะครับเป็น K เถอะครับ Q ยังได้ใช้ตะขออยู่ K2 เอ้ย สวย K ต่อดิครับแบบนี้แจม K มาเยอะหน่อยนั่นแหละแจม 13,000 ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ตะขอ1ก็มาดิครับตะขอ1ก็มาดิครับ ยังเป็น J ต่อมันต้องแบบนี้พี่เสก มันต้องแบบนี้ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ แล้วก็จะว่าวหมดใช่ไหม ตามสูตรใช่ไหม มี Y มี Y ตา เอ้ย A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  10 1ถ้าได้ A ต่อดอกนี้รู้เรื่อง2รอบครับ ตะขอมาอีก J2 ไม่ต้องสืบ รอบสุดท้าย บึ้มบัมสบัมเฮไป เอา Q1 มา เอา Q1 K2 ไม่ต่อ พอ บวก 8,000 เกือบไม่รอดต้องเจอสาธุ999 999 99 99 เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายครับ